สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเ c e b o o k และ youtube นะครับวันนี้เราร้านสอเจริญแท็กเตอร์นะครับจะมาให้ชมพาชมครับรถถ่ายนะครับผมตัวนี้เป็น Ford นะครับ6,006นะครับตัวนี้เป็นเครื่องทีสามนะครับตัวนี้เป็นทีสามเต็มตัวนะครับ Ford 6 6,006ครับนี่นะครับคันนี้ราคา สองแสนเจ็ดหมืนะครับมีอุปกรณ์หน้าหลังครับมีดันหน้าแล้วก็ผ่านสามครับสองแสนเจ็ดหมืนครับสองชิ้นครับอันนี้เป็นแอลสามหกศูนย์แปดะครับแอลสามหกศูนย์แปดอันนี้ใช้งาน1,800ชั่วโมงนะครับอันนี้ สองแสนแปดหมื่นนะครับสองแสนแปดหมื่นอุปกรณ์สามชิ้นนะครับเป็นนุ่นใม่ดานคันล่างนะครับคันต่อมาครับเป็น L4508TiSpecial ครับตัวนี้เป็นตัว Special ครับคันนี้ก็ราคาอยู่ที่สองแสนแปดนะครับอุปกรณ์สามชิ้นเหมือนกันครับด้านหน้าผานหกโรตารี่นะครับนี่เป็นตัวสเป c i a l นะครับ รเอี่ยมๆดีครับคันนี้ใช้งานอยู่ที่ถึง800ชั่วโมงครับคันต่อมาครับเป็น L368 คันโค้งครับคันนี้ราคาก็อยู่ที่280,000ครับอุปกรณ์3ชิ้นเหมือนกันครับคันนี้ใช้งานอยู่ที่ 1,400ชั่วโมงครับอุปรกรณ์3ชิ้นเหมือนกันครับสนใจติดต่อนะครับ090 691 0337นะครับมาดูคันต่อไปนะครับตัวนี้เป็น l 4 5 0 8 d ห้าครับราคาก็อยู่ที่275,000เาพครับอุปรกรณ์3ชิ้นนะครับสวยๆเดิมๆครับ ชั่วโมงการใช้งาน1,900นะครับอุปกรณ์3ชิ้นทุกคันนะครับอันนี้เป็นแฮล3608 SP ครับอันนี้อยู่ที่3 0 0 0ครับอุปกรณ์3ชิ้น36 SP นะครับ3 0 0 0ครับ3ชิ้นครับใช้งานอยู่ที่1,600ชั่วโมงครับ นแปด 08DT ครับวัสดุชิ้นนี่อีกหนึ่งพันครับเป็นแอสามหกศูนย์แปดครับตัวนี้เป็นตัวดีทีครับสวยๆครับรถไล่ดเดิมๆครับนี่นะครับตันนี้ใช้งานอยู่ที่หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อย เจสิบกชั่วโมงนะครับคันนี้อยู่ที่สองแสนแปดหมืนห้าพันครับอุปกรณ์สามชิ้นครับคันนี้สวยๆเลยครับคันสุดท้ายครับเป็นสามหก p นแปดเอสีครับรถไล่เดิมครับคันนี้สามแสนสองครับอุปกรณ์สามชิ้นเหมือนกันครับเป็นตัวเอีนะครับนี่ครับคันนี้ใช้งาน พันสองร้อยครับสวยสวยครับสามชิ้นสามแสนสองครับนี่ครับสนใจติดต่อนะครับศูนย์เก้าศูนย์หกเก้าหนึ่งศูนย์สามสามเจ็ดครับมาทดลองได้นะครับพิกัดร้านครับบ้านหนองอ่อตําบลชุมแสงสงครามบารากมพิษตุโลกนะครับมีรถบริการจัดส่งครับฟรีนะครับ มีราบ,บริการจัดส่งฟรีครับนี่นะครับหรือว่า,าโทรสอบถามได้นะครับ090 6910337ครับสอบถามราคาต่อรองได้ครับมีอยู่หลายกันให้เลือกอยู่ครับ